สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เราจะมาสุ่ม Lucky Box แบบชุดนะคะ ก็เป็นชุดใหม่เนาะเพิ่งจะเข้ามาเลยนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่อัปเดตแล้วนะคะ ถึงจะสุ่มได้ก็ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Lucky Box จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ คือน่าจะเพิ่งมาวันนี้เพราะว่าเราอัปเดตวันนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมี2ชุดเนาะ เราขอเป็นชุดผู้หญิงก่อนนะคะคลิปนี้ เพราะว่ากลัวว่าตั๋วมันจะไม่พอนะคะ เพราะว่าเรามี ticket อยู่ คือเราพูดว่าตั๋วแต่ว่ามันน่าจะเป็น ticket ใช่ไหม เรามี ticket อยู่ 64 อันนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ชุดนี้หรือเปล่านะคะ เราขอสุ่มผู้หญิงก่อนเนาะ อันแรกเนี่ยก็ได้หมวกมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันแบบยาวๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ได้แล้ว สุ่มอีกค่ะ คือจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเราเก็บนานมากกว่าจะได้เนาะ แต่ถ้าไม่พอนะคะ ก็เรายังมีภารกิจที่ยังไม่ทำเดี๋ยวจะทำเพิ่มนะคะ คือเราก็จะเอาชุดผู้หญิงก่อนเดี๋ยวชุดผู้ชายค่อยแบบสุ่มนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสุ่มชุดผู้ชายให้นะ แต่คลิปนี้สุ่มของชุดผู้หญิงก่อน จะได้หรือเปล่านะสำหรับ60 ticket 60 กว่า ticket รอบนี้น่าจะได้แล้ว ได้กางเกงมาแล้วนะคะ เหลือ2ชิ้นนะ เราแบบสุ่มกันไปยาวๆเลยค่ะ คือข้างล่างมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะคะว่าต้องแบบว่ารอกี่อันนะคะ ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่า อันนี้คือเราต้องสุ่มอีก3รอบนะคะ เราถึงจะได้ชุดที่สุ่มเขาจะสุ่มระหว่างทรงผมกับอะไรที่เรายังไม่ได้นะคะ นี่ค่ะพอเราสุ่มไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะได้100นะคะก็กดไปเลยแล้วเราก็จะได้รอบนี้นะคะ น่าจะเหลือ10กว่า น่าจะเหลือ10กว่า ticket มั้ง เฮ้ยทุกคนจะได้แล้วนะคะ จะได้ครบเสร็จแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่ทรงผมแล้วนะคะ กดเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับของกันเลย ของก็จะอยู่ตรงคลังของขวัญนะคะ ก็คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ ก็กดมาที่รูปกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็คลังของขวัญนะคะ นี่ อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ของทั้งหมด เดี๋ยวเรารับทั้งหมดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ทุกคนดูเลยก็คือชุดนี้น่าจะเพิ่งมาวันนี้ โอเคค่ะ อีกหลายวันเลยน่าจะอีกหลายวันกว่าจะได้มาสุ่มชุดผู้ชาย เพราะว่ามันแบบ คือแบบ ticket เราไม่พอแน่เลยค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะ คือชุดแบบของฟรีก็คือสวยมากๆเลย คือเราก็สวยนะทุกคน เดี๋ยวเราหมุนตัวให้ดูนะคะ ชุดสวยมากอะ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาสุ่มชุดผู้ชายให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ